สวัสดีค่ะเด็กๆ ใกล้ถึงวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติแล้วนะคะ ในวันที่ 18 สิงหาคมนี้เอง วันนี้คุณครูมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ง่ายๆ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า ลอยจม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรู้จักวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ มีกะละมังใส่น้ำค่ะเด็กๆ ช้อน บล็อกไม้ ตัวต่อพลาสติก กิ่งไม้ ดินสอ ก้อนหิน ใบไม้ ลูกแก้ว ลูกบอลพลาสติก และยางลบค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่เด็กต้องทำก็คือ เทน้ำใส่กะละมังค่ะ ต่อไป คุณครูจะนำวัสดุที่คุณครูเตรียมไว้ ใส่ลงไปในน้ำนี้ แล้วดูว่าสิ่งไหนลอย สิ่งไหนจม เริ่มสิ่งแรกเลยคุณครูจะใช้ ช้อนสแตนเลสนี้นะคะ 1 2 3 จมลงไปแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูอยากได้ลูกบอลพลาสติก ช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ 1 2 3ลอย ต่อไปเอาอะไรดีนะ เอาสีเขียวบ้างดีกว่า ใบไม้ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 ใบไม้ก็ลอย ว้าว ต่อไปเอาก้อนหินบ้างดีกว่า นี่นะคะก้อนหินนับพร้อมกัน 1 2 3 โอ้จมลงไปเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ต่อไปคุณครูอยากได้ดินสอค่ะเด็กๆ ที่บ้านเด็กๆมีดินสอกันไหมคะ นับพร้อมครูนะ 1 2 3 ลอย เย่ ต่อไปเอาบล็อกไม้แล้วกัน นี่นะคะบล็อกไม้ที่เด็กๆเอาไว้ต่อนะคะ เอานะพร้อมคุณครูนะ1 2 3ว้าวลอยนั่นเองนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ยางลบนะคะเด็กๆคิดว่ายางลบ จะลอยหรือจะจมคะ มาดูพร้อมกันนะ1 2 3จมไปแล้วว้าว ต่อไป อะไรคะเนี่ย กิ่งไม้นั่นเองนะคะมานะพร้อมคุณครู1 2 3ว้าวกิ่งไม้ลอยอีกแล้ว เหลืออีก2อย่าง ตัวต่อพลาสติกกับ ลูกแก้วเด็กๆอยากให้คุณครูใส่อะไรก่อนดีคะ เอาลูกแก้วใช่ไหมคะโอเคนะพร้อมคุณครูนะ1 2 3จมลงไปเลย เหลืออย่างสุดท้ายเด็กๆคิดว่าตัวต่อพลาสติกจะลอยหรือจะจมคะ มานะพร้อมกันนะ1 2 3ว้าวลอยนั่นเองนะคะเด็กๆ เรามาดูสิคะว่าวัสดุที่คุณครูใส่ลงไปในน้ำเนี่ยมีอะไรที่ลอยบ้าง แล้วลอยกี่ชิ้น อันนี้ ลูกบอลพลาสติกลอยตัวต่อพลาสติกลอย กิ่งไม้ลอย บล็อกไม้ ลอย ดินสอ ลอยใบไม้ ลอยว้าวเราลองมานับสิคะว่าทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นที่ลอยน้ำนะคะ เดี๋ยวเจ้าหลบไปก่อนนะเราจะดู สิ่งของที่จมน้ำเดี๋ยวครูเอาออกก่อนนะคะ เด็กๆจะได้เห็นสิ่งที่จมน้ำชัดๆดู เด็กๆเห็นไหมคะมีอะไรบ้างคะเนี่ยที่จม มีช้อน ลูกแก้ว หิน แล้วก็ ยางลบนั่นเองนะคะมีทั้งหมดกี่ชิ้นช่วยครูนับหน่อย1 2 3 4 4 ชิ้นที่จมน้ำ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมสิ่งของบางอย่างจึงลอยน้ำได้ สิ่งของบางอย่างจมน้ำลงไปเลย ก็เพราะว่าสิ่งของที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ ส่วนสิ่งของที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะจมน้ำลงไปค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมการทดลองลอยจมสนุกไหมคะ เด็กๆลองทำการทดลองเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้นะคะ โดยการหาวัสดุใกล้ๆตัวที่บ้านค่ะ แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าคุณครูจะหาการทดลองสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย